บอกเลยว่ากล่องนี้ใครเล่น G-Evo ยินดีกับคุณด้วยเพราะว่ากรอบดำแบบนี้นะครับกับนี่ก็จะเป็นการ์ดสีเหลืองก็มีข้อใบนี้สุดยอดนะครับของสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ วันนี้ครับเรากลับมากับการรีวิว Buddyfight ชุด S S P ศูนย์ สอง นะครับก็เป็นชุด Special Deck นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นชุดขีดที่หนึ่งเนาะแล้วก็มันจะมีขีดสองด้วยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันดีเนาะขอเริ่มจากขีดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับอ่าเปิดมาหน้ากล่องแล้วก็เห็นเลยว่านี่ยูกะมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่ booster ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้แทบไม่มีของซับยูกะเนาะรอบนี้ก็ออกมาครับบอกเลยว่ากล่องนี้ใครเล่น G-Evo ยินดีกับคุณด้วยเพราะว่ากล่องนี้ครับเขาจะมีของมาเสริม G-Evo โดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็ยังมีเอ่อ World อื่นเสริมทัพอีกมากมายครับทั้งหมดสี่สิบสองใบเลยทีเดียวนะ แล้วก็มีสุ่มหลังกล่องสุดพิเศษด้วยนะครับนี่แล้วก็มี สิ่งที่พิเศษพิเศษอีกนะครับเดี๋ยวเอาไปว่าเราไปดูแล้วกันนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเปิดออกมาครับตัว deck ก็จะเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากมันเป็นตัวแบบว่าเป็น booster set เนาะมันก็จะไม่มีสนามมี life counter มีอะไรมาทั้งนั้นนะครับจะเป็นตัว deck ใช้เลยแล้วก็ซื้อมาหนึ่งกล่องยังเล่นไม่ได้เช่นเดิมนะครับผมเพราะมันเป็น booster เนาะ มันไม่ใช่แบบว่าชุดพร้อมเล่นนู่นนี่นั่นนะครับอืม โอเคเราแกะกันเลยดีกว่านี่แล้วเดี๋ยวเราไปรุ้นกันว่าผมจะสุ่มหลังกล่องได้อะไรนะครับใบนี้ก็น่าจะเป็นใบหุยอุ้ยได้เป็น Lost World <laughs> งั้นก็ไม่ต้องเดาแล้วล่ะว่าได้อะไรอ่ะจริงป่ะ มา Vanity อ้าวไม่ใช่ได้เป็น Wireframe But Eye Passion Eye นะครับอันนี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็น อ่า ไอ้นี่หรือเปล่าเป็นกองพลมังกรโลหิตหรือเปล่าก็บอกว่าใช่นะครับแต่ว่าเป็นกองพลมังกรโลหิตที่อยู่ใน Lost World โอ้ แต่ว่าในกล่องนี้ไม่มี Lost World นะครับมันสุ่มทั้งสองกล่องนะ เออ อ่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าในกล่องนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสสุ่มกรอบทองได้อะไรกันบ้างนะครับก็จะมีตัว เกสกาเรียลนะครับหรือว่าเจ้าตัว ทัพสวรรค์ของเรานั่นเองเนาะแล้วก็นี่ กาก้าครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีนี่ น้องเอมม่านะครับ สามใบนี้จะเป็นใบธรรมดาก็คือใส่ใน world ทั่วไปแล้วก็ อ๋อมีใบหนึ่งมีใบลืมได้ไงเนี่ยมีอีกใบหนึ่งนะครับ นี่ วงแหวนไตรสุริยันอมาเทระสึระบำดอกฟูจินะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ใบนี้แหละนะครับ ที่จะเป็นเอ่อ world ธรรมดานะครับแล้วก็อีกสองใบจะเป็น Lost World นะ นี่ กลับไปที่เราสุ่มไปได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวกองพลมังกรโลหิตของเรานะครับ แล้วก็นี่เลย ไม่ใช่กรอบทองแต่ว่าเป็น กรอบดำแบบนี้นะครับ กับมังกรมารผู้สำนึกตน Vanity Kai Destroyer นะครับ ก็คือ Vanity ที่ออกจากคุกมาแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากเขาไปสำนึกตนมาสักพักหนึ่งเขาก็กลับมาหา รันมะนะ เออ นี่นะครับ ก็จะมีอยู่สองใบนี้เนาะ แน่นอนว่ามันจะต้องเริ่มจาก Dragon World ที่เป็นตัวหน้ากล่องนะครับ ก็จะให้เป็น Dragon World มาหนึ่งเนาะ แล้วก็ นี่ เป็น เวท เออเป็นเวทมาอย่างนี้แน่นอนครับ Magic World นะครับ กับสายของอัศวินเวทมนต์นะ แล้วก็ นี่เทพไฟฟ้าก็มานะครับ นี่ก็คือเป็นคาตานะเวิลด์แล้วที่จริงเนี่ยก็จะมีเนี่ย นักดาบมาด้วยนะ อ่า เรียกว่าเสริมก็แบบหลายสายอ่ะ เรียกว่าจะจะครบทุกสายแล้วมั้งนะ แล้วก็นี่ พลาดไม่ได้เลยกับมังกรคำสาป Darkness Dragon World ครับ ที่จะมาเสริมความ โอ้โห ความเป็น combo ให้มันสามารถ เอ่อทำแบบคำสาปให้มันครบ สิบห้า ใบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ Ancient Dragon World นะครับผม Ancient World นะครับ มังกรโบราณของเรานั่นเองนะ ก็มาทั้งสายอากิโตงอากิโตเนี่ยมาหมดนะครับผม อ่ะ แล้วก็ สุดพิเศษครับในกล่องนี้ generic ที่ generic ที่ทำมาเพื่อกาก้าก็ได้นะครับ จริงๆไม่ต้องไม่ต้อง generic หรอกครับเป็นการ์ดของกาก้าเลยก็ได้ ถ้าไม่มีใครว่านะครับผม แล้วก็ Battle of Glory ครับใบนี้ก็คือจะใช้ได้ทุก flag เนาะ แล้วก็นี่ครับ สำหรับใครที่พลาดไปตอนนั้นนะ เอส บี ดี ศูนย์เจ็ด นะครับ ที่เขาไปสุ่มเป็นกรอบทอง ถ้าเกิดคุณพลาดตอนนั้นหรือว่างบไม่ถึงก็เป็นไรครับ ถ้าเกิดว่ายังชอบ art เหล่านี้อยู่เนี่ย เรามีกรอบเหลืองมาให้ครับทุกคนนี่ก็จะมีครบเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่า เอ้ย ฉันชอบ art นี้จังเลยนะ แต่ว่าโห ตอนนั้นกรอบทองมาก็แบบว่างบประมาณไม่ถึงจริงๆนะครับ กล่องนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีให้กับท่านนะครับผม นี่มีมาให้เลยนะ Dragon World ครับจะมีชินกากันทัว Dragon Dual Mode นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Dragon World ในครั้งนี้ที่เป็นของกาก้า มันจะเป็นของที่ เสริมของ G-Wo นะครับผม พวกว่า G บง G Boost G View G Card ต่างๆนะเดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งนะครับผมรอบนี้ให้แบบเสริม G-Wo ก่อนเนาะอ่ะ แต่ว่าก็จะมีบางอันนะครับที่ เอาไปเล่นกับ G G พวกนั้นได้ได้เหมือนกันนะครับ เออเอาไปเล่นกับ G Boost ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นทั้งมังกรเทพแล้วเป็นดราก้อนเหมือนกันอ่ะ มังกรมิติเดรี่นะครับ นี่ก็จะมีมังกรมิติก็มาอ่ะกองพลมังกรโลหิตก็มีครับผม Enchant Envy Disposal นะครับผม มังกรมิติแกสตรี อินเซกาดรานะครับผม ดาดานแอปพลอสนะ ไฟเตอร์ไฮ ดีโรดนะครับผม Righteous Spirit Nemesis Soul นะครับ แล้วก็นี่เลย ดาบแสงสองปลายกาซิเลียนซอสนะครับผม ใบนี้บอกว่าดีมากๆสำหรับกาก้านะครับ อ่า Dragon World ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไป นักเรียนวิชาเวทซิงนะครับผม นี่ ราชสีเดียวดายผู้จัดจรัสด้วยแสงทองเบียคูเรนนะครับ อาร์ เอฟ นะครับ แล้วก็ นี่ดาวตกแห่งเพลิงครามเบดกาบรูมนะครับ อันนี้ไม่ได้เสริมทั้งฝั่งของอัศวินเวทมนต์แต่อย่างใดนะครับ มันเป็นอาวุธใหม่ของกาก้านั่นเอง กาก้าใน Magic World นะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปครับจะเป็น Darkness Dragon World อันนี้ที่ผมแบบพูดไปตอนต้นใช่ไหมว่า มันมีของมาเสริมนะครับ ก็นี่เป็นของเสริมของฝั่งไรนะครับ หลังจากที่กล่องที่ผ่านมามีของเสริมของฝั่งไกโตแล้วฝั่งคุณพ่อของเขาไปแล้วเนี่ย รอบนี้คือถึงตาของรุ่นลูกแล้วครับผม อ่ะ กับการลุกคืบ ของจันทร์สีเงินเกลรูน่านะครับ เดดเลเดอร์รอด คามาโอเวนนะครับ อันนี้จะเป็นของเสริมของฝั่งของ Dark Venom Dragon นะ เดดเลเดอร์อีเจนนะครับผม เคิร์ดกริฟนะ แล้วก็ Venom Dark Horse Swan นะครับ แล้วก็นี่ไม้ตายสุดเจ๋งสุดเท่ใบใหม่ของเขานะครับ กับ Curse เขานะนี่ ต่อไปครับจะเป็นของฝั่งคาตานะเวิลด์นี่ต้องบอกว่านี่ก็มีการเด็ดไม่แพ้กันเลยนะครับผม กับใบแรกครับกับวงแหวนใต้สุริยันอามาเทระสึระบำดอกฟูจินะครับก็จะเป็นอามาเทระสึใบใหม่นั่นเอง ต่อไปกับนักดาบกอเดก้า คุโรกาเนะฮายาบุสะนะครับผมน่าจะเป็นสายนักดาบนะ ทูตอสูรไฟฟ้ามาชิโร่นะครับผม นักดาบโลหะผสมวัยเยาว์ชาคุโดนะ คาบุกิไมนะครับผม แล้วก็วิชานอนกลางวัน กลางอากาศอบอุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเสริมของฝั่งกาก้าที่เป็นสายของนินจาหรือว่าคาตานะเวิลด์เขานั่นเองนะครับ เรียกว่ามาทั้งเทพไฟฟ้านินจาแล้วก็นักดาบเลยนะในชุดนี้ แล้วก็ มารยาทไม่ผ่านนะครับ ใบนี้เนี่ยดีมากมากมากๆเพราะมันคือใบตัดเวทของเทพไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะ เออ แล้วก็ยอดแห่งดาบสังหารเทพ คานิสดะซินอุจินะครับผม แล้วก็ดาวกระจายวายุเทพกาครอสเบรดนะครับ นี่ก็จะเป็นไอเทมของฝั่งนินจาของกาก้านั่นเอง Ancient World นี่กับ ตันรักจีว่านะครับ น้องก็น่ารักจริงๆนะ เป็นดีแชร์นะครับ ก็คือของฝั่งมังกรสายสัมพันธ์นะ เทรนนิ่งแห่งสายสัมพันธ์เออเทรนนิ่งสายสัมพันธ์นะครับผม ประกาศสิทธิราชันคลื่นจักรพรรดิแรงกดดันของผู้พิชิตนะครับ ดาบวงพระจันทร์มังกรผู้พิชิตนะ อันนี้จะเป็นของฝั่งของมังกรไร้เทียมทานนะครับ อ่ะ วิถีผู้พิชิตที่หวนคืนเซเบริออนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมังกรเทียมทานเนาะ แล้วก็ขวานศึกผู้โดดเดี่ยวอากิโตะนะครับ อันนี้จะเป็นอากิโตะอีกใบหนึ่งนั่นเองที่ออกมาในชุดนี้นะครับ นี่ การ์ดสุดพิเศษนะครับ ที่เราให้ดูไปตอนต้นก็คือ Battle of Glory นะครับ Dear Friend Grand Tour Switch Mode นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดเก่ามากๆแล้วตั้งแต่ตอน เอส บี ที ศูนย์หนึ่ง เลย แล้วก็ Nice One ครับ การ์ดจั่วนั่นเองของ Magic World นะครับ ตำนานราชันมังกรกับมังกรสวรรค์สร้างโลกนะครับ ก็เป็นการ์ดที่เอ่อใส่ Ancient World แล้วก็ Dragon Eye ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คือเป็นการ์ดเร่งจั่วเร่ง gauge นั่นแหละนะครับผม นี่ถ้าจะเป็นการ์ดสีเหลืองก็มีความรู้สึกว่าเออ มันก็ดูแบบว่าเป็นสวยๆไปอีกอีกแบบหนึ่งนะนะครับผม เออ มาครับ เข้าสู่ช่วง สาม ใบที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่านะครับ เรียกต้องบอกว่ากล่องนี้เนี่ยมีหลาย world เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะยาวนิดนึงนะครับทุกคนนะแปลว่าผมก็ทำสแตมป์ไว้แล้วเผื่อใครแบบอยากจะดูแค่ว่า world ก็สามารถลงไปกดใต้ร่างได้นะครับ ใต้ร่างคลิปของเรา อ่ะ เริ่มจาก สาม ใบที่น่าสนใจของฝั่ง Magic World ก่อนดีกว่านะครับ กับใบแรกเลยนี่ ผมให้เป็นใบนี้นะครับ เพราะคือ เอ่อของเสริมไอเทมใบใหม่ของ Gaga Magic ที่เป็นหนึ่งในสายที่ผู้คนใน ที่ชอบเล่นกาก้า G-Evo ใช้ใช้กันนะครับใบนี้ก็จะเป็นไอเทมตัวเลือกใบใหม่เนาะกับเนี่ยดาวตกแห่งเพลิงคามเบียดกราบูมก็คือไม้กวาดของกาก้านะครับ เอคิวคอสก็บอกว่าจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็จ่าย life หนึ่งหน่วยเนาะหากเรามี monster ดราก้อนไซส์สองหรือสูงกว่าอยู่บนสนามเผ่ามังกรเทพที่บนสนามจะไม่ถูกทำลายไม่นำออกนอกสนาม แล้วก็ ไม่ถูกยกเลิกโดยความสามารถการคู่แข่งนะครับก็เรียกว่าเอามาแก้ time ได้โดยเฉพาะเลยเนาะ แล้วก็เวทมนต์ต่อเนื่องนะครับในช่วง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายนะ เมื่อ monster เราเข้าสู่สนามโดย G-Evo นะครับนำเวทมนต์จากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็สับกองนะครับ ก็เรียกว่า search ได้แบบว่าตามใจฉันน่ะอ่านะครับ แล้วก็เรื่อง G-Evo ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ เพราะมันต้องเล่นอยู่แล้วสำหรับกากาเป็นใบที่ดีมากนะ แล้วก็ต่อไปครับกับนักเรียนวิชาเวทมนต์ซิง ใบนี้เนี่ย ต้องบอกว่าก็คงจะไม่ให้เขาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นโหการ์ดเสริมที่ในบรรดา Magic World ในกล่องนี้ก็คือให้สายของอัศวินเวทมนต์มาเยอะสุดเลยแหละนะ กับความสามารถของเขาก็คือการ call cost ก่อนนะครับ จ่ายสอง gauge แล้วก็ นำการ์ดสองใบบนสุดจากกองเข้า soul ของการนี้นะครับ แล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับกับการเมื่อเราร่ายเวทมนต์ไฟนะครับจนจบ turn เนี่ยอัศวินเวทมนต์ทั่วบนสนามเรารับ power บวก สามพัน แล้วก็ได้บวก defense ด้วยนะ สามพัน นะครับ แล้วก็มีความสามารถเคาน์เตอร์เป็น active กับลืมไปแล้วอย่างนั้นเหรอนะในระหว่าง turn ของเรานะครับนำเวทมนต์ไฟเนี่ยจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ แล้วก็สับกองนะอ่าแล้วก็ตัวนี้มีระเบิด attack soulguard แล้วก็ counter attack ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็น โบเป็น base พลังของ Magic ที่นี่เหมือนกันนะหกพัน สองทีหก หก def เนี่ยเออนะครับ อาร์ เอฟ นะครับอันนี้เป็นเวทมนต์เซตนะครับแน่นอนว่า ก็จริงๆก็จะเกือบมีทุก world ก็จะมีแนวนี้กันหมดแล้วเนาะกับพวกเนี่ยถ้าอัศวินเวทมนต์ทุกใบเอ่อ อัศวินเวทมนต์ทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูก rest โดยความสามารถการคู่แข่งนะครับแล้วก็อันที่สองคือเคาน์เตอร์ แต่ระหว่าง attack phase ของทั้งสองฝ่ายนำ monster อัศวินเวทมนต์บนสนามเราเนี่ยไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือนะครับถ้าทำเนี่ยเราสามารถ call อัศวินเวทมนต์ที่มีชื่อต่างกันจากที่นำขึ้นมือหนึ่งใบโดยจ่ายค่า call cost ได้นะครับแล้วก็ลงเอ่อตัวที่ call ต้องลงไว้ในช่องว่างด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเอามาใช้ skill เรียกเวทมนต์หรือว่ามาทำ wave โจมตีก็ได้นะครับตามลูกเล่นของเขาเพราะว่า deck นี้เนี่ยมันใช้เวทมนต์เยอะอยู่แล้วนะครับ ต่อไปกับนี่เลยดีกว่าสามใบที่น่าสนใจของฝั่ง Darkness Dragon World ครับ แน่นอนอยู่แล้วครับกับเจ้าตัวเกลรูน่าแหละใบนี้เป็นใบใหม่ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะ เขาบอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนามใช่ไหมนำมังกรคำสาปที่มีเซตไม่เกินหนึ่งใบครับ จากกองการ์ดหรือช่อง drop เราขึ้นมือนะครับหากหาจะกองให้สับกองอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับอันที่สองคือเมื่อเริ่มต้น turn ของคู่แข่งนะครับหากคู่แข่งเนี่ยมีการ์ดอยู่ใต้ flag นะครับเราได้รับพลังชีวิตเนี่ยสามหน่วยแล้วก็จากนั้นหากเอ่อใต้ใต้ flag คู่แข่งอ่ะมีการ์ดแปดใบหรือมากกว่าได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็ตัวนี้มี move ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของ Venom ครับก็คือ Venom Scarlet Swarm นะครับก็จริงๆมันจะบอกว่าคล้ายๆของซิงเมื่อกี้เลยเนาะก็คือ อ่าการ์ดเนี้ยและการ์ดนี้และ monster Dark Venom Dragon นะทุกบริษัทเราจะไม่ถูกทำลายไม่นำกลับขึ้นมือและไม่ถูก rest ในความสามารถการคู่แข่งนะครับความสามารถในนี้ก็จะมีเอ่อทยอยทยอยออกมาทีละ world เนาะ แล้วก็เมื่อ Venom Swarm ใหม่ของเราถูกทำลายใช่ไหมทิ้งการ์ดบนสุดจากกองการ์ดคู่แข่งไม่เกินสามใบนะครับก็เป็นการเพิ่มโม่อีกนะอ่ะ แล้วก็ใบนี้สุดยอดนะครับของสายของเอ่อของนี่แหละของไลท์ของของของคุณไรเขานะครับผม อ่ะกับ cast cost จ่ายสอง gauge เนาะเป็นการเซตนะครับไม้ตายเหมือนของคุณพ่อเขาเลยนะแต่จะเป็นมังกรคำสาปแทน คือหากเรามี monster มังกรคำสาปอยู่บนสนามเนี่ยความเสียหายที่เราได้รับจะลดลงหนึ่งหน่วยถือเป็นอะไรที่ดีมากนะในยุคนี้ที่แบบว่าเขาเน้นยิง life กันด้วยนะครับ แล้วก็อันที่สองคือเมื่อจบ turn เราเนี่ยนำใบบนสุดจากกองการ์ดคู่แข่งเนี่ยไม่เกินสองใบนะครับ ไปไว้ใต้ flag คู่แข่งในสภาพหงายหน้านะครับก็เป็นการเร่งให้การ์ดเนี่ยใต้ flag ครบสิบห้าใบได้ไวยิ่งขึ้นจากเดิมนี้ก็มีความไวระดับนึงแล้วรอบนี้ติด speed ได้มากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับต่อไปกับคาตานะเวิลด์สามใบน่าสนใจนะครับใบแรก อามาเทโรสึของเรานั่นเองนะใบนี้ครับ call cost จ่ายสาม gauge เป็นเคาน์เตอร์นะครับ active ในระหว่าง attack phase ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจั่วการ์ดสองใบเลยนะแล้วก็เลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่างนะครับความสามารถนี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับอันแรกคือเขาบอกว่า นำใบบนสุดจากกองการ์ดเราเนี่ยเข้าสู่ช่อง gauge นะครับแล้วก็จนจบ turn นี้นะ จนจบ turn นั้นนะครับเทพไฟฟ้าทุกใบบนสนามเราได้รับ power บวก แปดพัน อันที่สองคือเราได้รับ life เพิ่มสองหน่วยแล้วก็จนจบ turn นั้นนะครับเทพไฟฟ้าเนี่ยทุกใบบนสนามเราได้รับ defense บวก แปดพัน นะครับก็คือเลือกเอาว่าจะบวก attack หรือจะบวก power เอ้ยบวก power หรือบวก defense นะครับ มี penetrate แล้วก็มี double attack นะ ต่อไปกับสายนักดาบของเรานะครับ call cost ก็คือจ่ายสอง gauge แล้วก็นำการ์ดบริสุทธิ์สองใบเข้าสู่การนี้โอ้ส่วนใหญ่ตอนช่วงหลังออกมาเนี่ยจะจะชาร์จจะชาร์จสองใบหมดเลยเนาะ ไม่ใช่ชาร์จดิเอาการ์ดเข้าใส่ soul สองใบ เออ แล้วก็ยอดนักดาบบนสนามเราเนี่ยไม่ถูกทำลายหรือนำออกนอกสนามด้วยความสามารถการคู่แข่งนะครับอ่านี่ก็มาป้องกัน time อีกแล้วนะ แล้วก็เมื่อต้องเริ่มต้น attack phase ของทั้งสองฝ่ายนะครับ หากยอดนักดาบที่เราสวมใส่ อยู่ในสภาพ stand นะครับ เราได้รับพลังชีวิตสองหน่วย แล้วก็ยิง life คู่แข่งสองหน่วย แล้วก็ใน turn นี้นะครับการ์ดบนสนามคู่แข่งจะต้องทำการโจมตีถ้าเป็นไปได้นะครับ มี penetrate triple attack แล้วก็ soulguard นะใบนี้ แล้วก็มารยาทไม่ผ่านนะครับ ใบตัดเวทสุดเจ๋งของเทพไฟฟ้านั่นเอง คือร่ายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งร่ายการเวทมนต์นะครับแล้วเรามี soul อยู่ใน item เทพไฟฟ้าบนสนามของเรานะครับ cast cost ก็คือจ่ายสอง gauge ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งร่ายครับ แล้วก็ใน turn นี้คู่แข่งไม่สามารถร่ายเวทมนต์ที่มีชื่อเดียวกับการนั้นได้นะครับ ก็คือว่าโอ้ถ้าเกิดตัดแล้วตัดเลยนะครับ อันเก่ามันยังพอแบบว่า ถ้ามีบนมือสแปมก็แบบยังพอใช้อีกใบได้แต่ว่าเนี่ย ตัดแล้วตัดเลยนะ ต่อไป Ancient World นะครับ กับใบแรกของเรากับวิถีผู้พิชิตที่หวนคืนเซเบริออตนะเป็น active นะครับ สามารถทิ้งการ์ดนี้จากบนมือ ถ้าเกิดทิ้งเนี่ยนำเวทมนต์มังกรไร้เทียมทานที่มีเซตหรือว่า item มังกรไร้เทียมทานเนี่ยจากกองหรือว่าช่อง drop เราไม่เกินหนึ่งใบเนี่ย ขึ้นมือนะครับ หาจากกองก็สับเหมือนเดิมนะ หากการ์ดเนี่ยอยู่ในช่อง drop ของเรา มังกรไร้เทียมทานทุกใบบนสนามรับ power บวกหนึ่งหมื่น defense บวกหมื่น critical บวกหนึ่งนะครับ โอ้โห เรียกว่าอยู่ใน drop ก็ใช้ความสามารถเป็นการ์ดเป็นเป็นเป็นหนึ่งสายที่เล่นง่ายๆนะเออบอกเลยนะครับ บวกพลังงานแบบอลังการมากนะ อ่ะแล้วก็ มาฝั่งของพระเอกกันบ้างดีกว่าครับ ภาคีสายสัมพันธ์นะครับ กับเจ้าหนูตั้นรักของเรานะ เมื่อการ์ดเนี่ยถูกนำเข้าสู่การ์ดที่มีดีแชร์บนสนามนะครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ อ่าแล้วก็ดีแชร์ อ่ะ monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งได้รับ power ลบ สองพัน แล้วก็ defense ลบ สองพัน นะครับ อืม แล้วดีก็ เอาไว้ถ้าทำถ้าเกิดเอาไปเล่นกับดีแชร์ธรรมดาก็ได้ แต่ว่าจะเอาไปเล่นกับไอ้ตัวไอ้ตัวก็อตอากิโตะที่เป็นไซส์สามทั้งหลายเนี่ยก็ได้เช่นกัน ก็จะได้ความสามารถจั่วขึ้นมานะครับ อันนี้คือขวานสู้ผู้เดียวอากิโตะนะครับผม cast cost เขาบอกว่าจ่ายสอง gauge แล้วก็นำอาวุธสุดจากกองการ์ดเราสองใบเข้าสู่การนี้เนาะหากบนสนามเรามีภาคีมังกรสายสัมพันธ์สี่ใบหรือมากกว่านะครับ ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ทุกใบบนสนามเราได้ power บวกหนึ่งหมื่น critical บวกหนึ่งแล้วก็ penetrate โอ้โห สุดจัดนะครับ double attack แล้วก็ soulguard นะครับ แล้วก็ดีเชลดีแชร์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่า เมื่อจบการต่อสู้ที่การเนี่ยตีใช่ไหมจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าเกิดจ่าย call ไอภาคีสายสัมพันธ์เนี่ยจากบนมือแล้วไม่เกินหนึ่งใบเนี่ยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ คือนอกจากเน้นพลังแล้วได้ wave อีกนะ โอ้โห สามใบที่น่าสนใจของ Dragon World ก็มาถึงแล้วครับ กับใบแรกกับชินกันทัวร์ Dragon Dual Mode นะครับ ใบเนี่ยของดีของเด็ดของใหม่ผมว่าใครเล่น G-Evo ก็แบบว่าคงต้องใส่แหละนะ ของเขาดีขนาดนี้อ่ะดียังไงเดี๋ยวดูกัน call cost จ่ายสาม gauge แล้วก็นำไปบนสุดจากกองการ์ดเราเนี่ยสองใบเข้าสู่โซนการ์ดนี้ ความสามารถคือในระหว่างการต่อสู้ที่การได้โจมตีโดยไม่ใช่ link attack นะครับผมเสียหายที่คู่แข่งได้รับสำคัญจะไม่สามารถถูกลดลงได้นะครับเออแล้วก็เมื่อเข้าสู่สนามนะจนจบ turn นี้เผ่ามังกรเทพทุกบนสนามได้ power บวก หนึ่งหมื่น จากนั้นนะครับหากเข้าสู่สนามโดย G-Evo เนี่ยทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบแล้วก็จั่วการ์ดสองใบนะครับแล้วก็ตอนนี้มี Move Penetrate Double Attack Soul Guard เขาได้แท็กนะครับเรียกว่ามากันแบบครบเลยทีเดียวนะ นี่ แล้วก็ สุดยอด item ของกาก้าอีกหนึ่งใบนะครับ Equip Cost จ่ายหนึ่ง gauge จ่าย life หนึ่งหน่วยนะครับเป็นค่าคอร์สที่ถูกมากเมื่อได้กับความสามารถที่เราได้มานะครับ คือหากเรามี monster Dragon เนี่ยไซส์สองหรือสูงกว่าอยู่บนสนามใช่ไหมเผ่ามังกรเทพที่บนสนามเราจะไม่ถูกทำลายไม่นำออกนอกสนามไม่ถูกยกเลิกความสามารถโดยการความสามารถของคู่แข่งนะครับ เคาน์เตอร์ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าเกิดจ่ายนำ monster ที่มีคำว่าการทัวร์ในชื่อการ์ดนะครับไม่เกินหนึ่งใบจากกองเราลงช่อง drop สับกองจากนั้นนะครับ สามารถนำการ์ดที่เลือกเนี่ยไปไว้บนสุด ของกองการ์ดก็ได้ตัวนี้มี double attack ด้วยนะ ก็จะเอาลง drop เพื่อใช้ skill ความสามารถของกาก้าต่างๆนะเพราะช่วงหลังในกาก้ามันชอบบอกว่าเอ้ยมีกาก้าชื่อต่างกันใน drop มีกาก้าใน drop อะไรก็ว่าไปนะครับหรือว่าจะแบบว่าของไม่มีเอาขึ้นมือไว้จั่วก็ได้เช่นกันนะ อ่านะครับแล้วก็ด้วยความที่บอกว่ามันติดคำว่าไกกันทัวร์เนี่ยมันก็สามารถเอาไปใส่ของไปใส่ของฝั่ง G Boost ได้นะครับ D Road นะครับเป็น เวทมนต์ของฝั่งมังกรมิตินั่นเองคือ cast cost จ่ายเพียงหนึ่ง gauge เท่านั้นนะ counter call monster มังกรมิติหรือว่า Lost Vader จากในช่อง drop เราหนึ่งใบโดยจ่าย call cost ครับหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถแสดง Lost World นะครับบนมือเราหนึ่งใบถ้าเกิดแสดงในจบ turn เนี้ยมังกรมิติแล้วก็ Lost Vader ทั่วบนสนามเราจะไม่ถูกทำลายไม่นำกลับขึ้นมือและไม่ถูกยกเลิกความสามารถนะครับก็ประมาณนี้นะครับความสามารถในพวกไม่ถูกทำลายไม่ถูกยกเลิกไม่ถูกออกนอกสนามเนี่ยตอนช่วงหลังมันจะค่อยๆทยอยมาครับเพื่อเอาแบบว่าไปสู้ทับกับ Time Dragon ที่กำลังจะออก ในอนาคตแล้วก็ในอนาคตทำก็จะมีของมาออกแล้วพวกนี้มันก็จะมีนะครับเออนะ ประมาณนี้แหละก็ค่อยๆทยอยมาใครแบบว่าน้อยใจว่าเอ้ยเวอร์ชันเอาไปสู้เอ่อพวกที่เตะขึ้นมือเตะออกสนามไม่ได้เลยก็เนี่ยครับมันค่อยๆมีมาเนาะ ก็หวังว่าจะ ถูกใจหลายๆคนกันนะครับเพราะว่ามีแต่ของแรงๆนะเลยชุดนี้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีของที่แบบว่าแรงขึ้นไปแรงขึ้นอีกแรงมากขึ้นอีกไปเรื่อยๆนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์ช่อง Mewtation ของเราด้วยนะครับฝากไลค์แชร์ Subscribe คลิปนี้นะครับแล้วก็ไปกดไลค์ที่แฟนเพจ Facebook ของ Mewtation ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ